สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมพระนะครับ เป็นพระจิ๋วแต่แจ๋ว เป็นพระนาคปกของ หลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมนะครับ วัดโนนแกด จังหวัดศรีสะเกษ นี่ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ผมเลย พระปรกของหลวงปู่เกลี้ยงรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ จัดสร้างพร้อมกับล็อกเก็ต ฉากทองที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้า ซึ่ง เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เป็นรุ่นแรกที่ เฮียวุฒิชัยอรุณศิริประเสริฐสร้างถวาย หลังจากที่ ได้รู้จักกับหลวงปู่ก็ได้สร้างรุ่นนี้ถวายเป็น รุ่นแรกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้หลวงปู่เตรียมมวลสารให้เฮียวุฒิชัย ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่ เฮียวุฒิชัยยังไม่ต้องเอ่ยปากขอนะ เหมือนกับหลวงปู่มีญาณทิพย์ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น สมกับฉายาที่ท่านได้รับนะครับ เทพเจ้ายังรู้ชะตาฟ้าดินนี่แหละครับ คือที่เด็ดเลย สำหรับพระ นาคปรกของหลวงปู่เกลี้ยงนะครับ มีจัดสร้างทั้งหมดอยู่ หกเนื้อนะครับ มี เนื้อแรกเลยเนื้อทองคำสร้างเก้าองค์ ตอกเลขตอกโค้ดทุกองค์ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ อย่างองค์นี้ เนื้อเงินอย่างองค์นี้นะครับ สร้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดองค์ ตอกโค้ดตอกเลข ทุกองค์ แล้วก็เนื้อที่สามอันนี้นะครับ เป็นเนื้อนวโลหะ ไม่ตอกเลขนะครับ ตอกแค่โค้ด เนื้อนวโลหะจัดสร้าง สองร้อยยี่สิบสอง องค์นะครับ รองลงมาก็เป็นเนื้อทองฝาบาทองค์นี้ เนื้อทองฝาบาทสร้าง สองพัน องค์ นี่สวยๆนะครับ แล้วก็เนื้อสุดท้ายเนื้อล่างสุดแล้วครับ เนื้อทองแดงนะครับ สร้าง สามพัน องค์ นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็น แบบพิเศษนะครับ เป็น ปลกทองแดงไม่ตัดปีกสร้างแค่ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น นิยมนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ตัดปีกแบบนี้เกจิท่านอื่นเนี่ยอาจจะ องค์ละหลักร้อยไม่ข้ามร้อยนะครับ แต่หลวงปู่เกลี้ยงไม่ตัดปีกแบบนี้ เคยขายกันแพงๆ หมื่นสองมาแล้วนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ สองสามพันนะฮะ สองสามพัน มีคนซื้อแน่นอนนะ ปลกไม่ตัดปีกแบบนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ องค์นี้ก่อนเลยเนื้อเงินประเดิมก่อนนะครับ เนื้อเงินทุกท่านหยิบขึ้นมาตรงนี้นะฮะ จะเห็นมีโค้ดตรงนี้โค้ดวงกลมและข้างในเป็นเหมือนเลขแปดไทยนะครับแล้วก็ตอกเลขตรงด้านขวา นะครับมาส่องดูโค้ดดูรายละเอียดองค์พระกันนะครับ นี่ครับ โค้ดจะเหมือนวงกลมแล้วก็มีเลขแปดไทยอยู่ข้างในนะฮะ บางท่านที่ได้ไป ตอนแรกๆเห็นเนื้อ ทองแดงเนื้อทองฝาวัดนึกว่าเป็นเลขแปดนะครับตอกเลขตรงนี้ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ นี่แต่เลขจะอยู่ฝั่งขวานะครับ องค์นี้เลขเจ็ดเจ็ด นะครับนี่ ดูหน้าดู ปกนะครับแต่องค์นี้เลี่ยมทองมาอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เนื้อเงินหายากนะครับ ออกมาโชว์ในกลุ่มกันน้อยมากๆนี่ครับ องค์นี้เป็นไม่ตัดปีกนะครับไม่ตัดปีกจัดจานรอบเหรียญนะครับ นี่โค้ดชัดๆเลย โค้ดวงกลมแล้วก็เลขแปดไทยอยู่ข้างในนะครับเหมือนเลขแปดไทยนะ อันนี้ตอกเลขด้านข้างนะครับ ตอกเลขด้านข้างแล้วก็มีรอยจานด้านข้าง นี่ รอยจานรอบเหรียญแบบนี้ นี่ก็รอยจานรอบเหรียญด้านหลังนะมีรอยจานรอบเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่ เนื้อนวะนี่ฮะ ก็ตอกโค้ดแค่ตัวเดียว เลขแปดแล้วก็วงกลมอันนี้นะดูโค้ดดีๆนะครับ เนื้อนวะบางเหรียญจะคล้ายๆคล้ายๆเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่า พอมาดูเนื้อดีๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะจอกประกายเขียวๆหน่อย นี่นะครับ พระปกของหลวงปู่ยังไม่มีเก๊นะครับเท่าที่เห็นเท่าที่ดูในกลุ่มนะครับ ยังไม่มีเก๊ออกมาระบาด เพราะฉะนั้น ราคาช่วงนี้น่าเก็บมากๆนะครับองค์ไม่แพง เป็นเนื้อ ทองฝาบาทกับเนื้อทองแดงน่าเก็บมากๆนะครับราคาแบบ อื้อหื ไม่แพง ซื้อมาใช้นี่ก็ไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วจะรู้ครับพุทธคุณ ใหญ่เกินองค์พระนะครับ นี่ โค้ดเลขแปดตรงนี้นะครับ ดูเมตตานาคปรกนะครับ สวยมากๆนี่ฮะ ดูออกแบบปรกได้สวยมากๆ ปรกรุ่นนี้หลวงปู่เกลี้ยง สวยจริงๆ แล้วก็เป็นปรกรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับ ของวัดโนนแกดเลยนะครับ เป็นพระปรกรุ่นแรกรุ่นเดียว ซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นที่ต้องการแน่นอน เป็นที่ต้องการแน่นอน เพราะสร้างแค่รุ่นแรกรุ่นเดียวเท่านั้น เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เห็นพระปกหลวงปู่เกลี้ยงนะครับ ราคาที่ท่านไหวนะฮะ ท่านเก็บไว้ใช้นะครับ เก็บไว้บูชา หรือจะเก็บไว้เก็งกำไร ในราคาตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าซื้อได้ ซื้อได้เก็บได้ไม่เจ็บตัวแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน